จากคลิปที่แล้วครับ มาดูหนุ่มบิว ตักดินใส่ดั้มหกล้อ กับเจ้า สามสองศูนย์ จี ซี Next Gen ครับ นี่ สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มาดูหนุ่มบิวครับ สามสองศูนย์ จี ซี Next Gen ตักดินใส่ดั้มหกล้อ นี่ กับการขุดสระสุดบูมเลยครับ นี่ตักใส่หกล้อก็จะสบายหน่อยครับ สามตักแล้ว ใส่กี่ตัก สามตักแล้วครับ โอ้ โอ้ มีรถร่วมคันใหม่มาด้วยนี่ สีเขียวนี่เพิ่งมาวิ่งใหม่ สี่ตัก ใส่สี่เอง โอ้ เอาสี่ก็สี่กัน เอาแค่นี้แหละครับ นี่ คันนี้สิงห์ไฮเทคครับ สิงห์ไฮเทค คันนี้ซีรีส์ห้าร้อย สีเขียว นี่หนึ่งตักแล้วครับ โอ้หนุ่มบิวขุดสระได้ฝีมืออยู่นี่ โอ้อันนี้ย้อนแสงเนาะ สองตัก หรั่งเกเดอร์ก็เอารถเกตมาเก็บถนนทางให้วิ่งอยู่นี่ครับ ถึงบ่อเลย จะหมดแล้วนี่ เหลือหน้าเดียวนี่ก็หมดแล้วนี่ สามพี่แมวยักษ์ นี่ <laughs> ฮ่าพุงกี้ใหญ่ดี สี่เอาสี่ก็สี่งั้น อ้าวไป เจ้า ซีรีส์ห้าร้อยนี่ เสียงไหม นิ่มๆเลยครับ เนาะกับการเอาดินไปทำถนนลาดยางครับ หรั่งเกเดอร์ก็จะไปดูหน้างานลาดยางแล้วครับ ก็ คลิปนี้ หรั่งเกเดอร์ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ